คันบ่มีอย่าสุอวด คันบ่บวชอย่าไปแถหัว คันบ่กลัวอย่าให้ย้านพ่อแม่ข้อยแหน่ เป็นผู้นำคนให้มีศีลห้า กระทำโตให้ต้อยต่ำ ศีลและธรรมบ่เหลียวเบิ่งจ้อย เป็นคนด้อยพัฒนา หากเป็นขุนให้มีใจกว้างอย่าอวดอ้างความรู้บ่ถาม คนใดงามถามขุนผู้รู้ สิช่วยยู้ชูขึ้นบ่ถอยพี่น้องเอ๋ย ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งความหมายผญาบทแรกถ้าไม่มั่งมีร่ำรวยเงินทอง รวยน้ำใจรวยนิสัยรวยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จริงก็อย่าได้อวดอ้าง หรือความรู้ไม่มีก็ไม่ควรโอ้อวดคุยโวโอหังอ้างตัว ไม่ได้บวชก็อย่าไปอวดว่าตัวเองมีธรรมะร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ แม้แต่คนบวชอยู่ก็อาจจะไม่มีก็ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติเป็นปัจจัตตังเป็นเรื่องเฉพาะตน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาตามเหตุตามปัจจัย บทที่สองก็บอกว่าเป็นผู้นำคนให้มีศีลห้า กระทำตัวให้ต้อยต่ำ ศีลและธรรมไม่เหลียว บ่เหลียวเบิ่งจ้อย เป็นคนด้อยพัฒนาหมายความว่าถ้าเป็นผู้นำแล้วมันต้องมีศีลธรรมประจำตัว ศีลธรรมประจำใจ ศีลธรรมประจำกาย แล้วก็ทำตัวต้อยต่ำหมายความว่าต้องทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่โอ้อวด ไม่ขี้โม้ ไม่ถือตัว ไม่มีทิฏฐิมานะ ไม่อวดดี ประมาณนี้ แต่ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าท่านทั้งหลายนั้นเป็นคนที่ด้อยพัฒนา เป็นผู้นำอยู่แต่เป็นผู้นำนั่งอยู่บนหัวคน ไม่ได้เป็นผู้นำนั่งอยู่ในใจคน บทต่อไปก็บอกว่าหากเป็นขุนให้มีใจกว้างอย่าอวดอ้างความรู้ถ้าบ่ถาม ความใดงามถามขุนผู้ฮู้สิซอยยู้สู้ขึ้นบ่ถอยก็หมายความว่า เป็นผู้นำต้องมีใจกว้าง ไม่ควรอวดอ้างตัวเองว่าเก่งกล้าสามารถกว่าใครเขา มีอะไรก็ให้ถามคนอื่นบ้าง การถามคนที่เขาเป็นผู้รู้กว่าตัวเองในเรื่องนั้นๆ เป็นตัวเสน่ห์อย่างหนึ่ง อย่างน้อยเราก็ให้เห็นความสำคัญของลูกน้อง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าถึงแม้จะฉลาดร้อยเปอร์เซ็นต์ จะฉลาดร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เราก็ต้องโง่ไว้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะความโง่ตรงนั้นแหละ เป็นตัวที่สามารถเป็นจิตวิทยาที่สามารถดึงจิตดึงใจ ลูกน้องของตัวเองได้ เพราะถ้าเราเขาถามเขาเราเขาถามเขาปั๊บเนี่ยเขาก็คิดว่าเราเนี่ย เห็นความสำคัญของเขามันก็ได้ใจเขามา แต่ถ้าเรารู้หมดทุกอย่างโดยที่ไม่ให้เขาออกความคิดอะไร คือพูดง่ายๆว่าเอาเครดิตไปคนเดียว ฉันเก่งฉันกล้าฉันสามารถฉัน ต่างๆนานาฉันจะว่าไป เขาก็จะไม่ให้ค่าเราเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยเห็นค่าเขา เพราะฉะนั้นการเป็นคนฉลาดจริงๆมันต้องฉลาดทั้งหลักเกณฑ์หลักการหลักปกครองแล้วก็หลักการทำงาน มันต้องรู้ ว่าเราจะลุกตอนไหนเราจะ รับตอนไหนเราจะนั่งดูตอนไหนเราจะติเตียนตอนไหน สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในคำว่าเป็นผู้นำนะครับก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม